เดินทางมาถึง EP ที่ 9 กันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Let's Fight Ghost คู่ไฟไฟผีครับ เรียกได้ว่าเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยทีเดียว เนื่องจากตอนที่ผ่านมานะฮะความสัมพันธ์ของอ๊อฟกับจีนเนี่ยก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แถมยังมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ คือพ่อของอ๊อฟที่หายตัวไปเนี่ยกลับถูกพบกลายเป็นศพครับ ซึ่งใน EP 9 นี้น้องอร BNK48 นะครับก็แอบมาสปอยความสนุก ว่าใน EP นี้เรื่องราวจะยิ่งเข้มข้นมากขึ้น ปมต่างๆของตัวละครหลายๆตัวเนี่ยเริ่มจะคลี่คลายครับ รวมถึงความสัมพันธ์ของคู่พระนางที่ชัดเจนมากขึ้นอีกด้วย
อกพี่ล้น รักเร่าร้อน มิเสื่อมคลาย แม่จันทร์หงาย ขอพี่อยู่ คู่เคียงเดือน
พี่เล่าให้ผมฟังดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น
เห็นนอนปั๊บ ตัวซีดเหมือนศพ เลือดไหลออกมาทางตา ตั้งแต่นั้นดนตรีไทยก็ดังขึ้นเลยครับ
บอกเลยว่า เรื่องก็เข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้มาถึงกลางเรื่องเลยเริ่มเป็นจุดไคลแม็กซ์มากๆแล้วค่ะมีการสืบคดีกันเกิดขึ้น แล้วก็เอาง่ายๆคืออาจารย์มอรู้แล้วว่า พ่อของออฟคือเสียชีวิตแล้ว คือเป็นศพแล้วโดยถูกปีศาจชั่วร้ายตัวหนึ่งได้ฆ่าไว้นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่เหมือนออฟก็เริ่มรู้ความจริงมากขึ้นแล้วว่าทำไมเขาถึงเห็นผีทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้และใครเป็นคนทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาง่ายๆคือนี่คือถือว่าเป็นปมใหญ่มากๆเลยตอนของออฟนะคะ ห้ามพลาดในตอนที่ 9 นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ของออฟจีนก็เริ่มชัดเจนมากขึ้น แล้วก็อยากจะบอกตอนนี้คือเป็นตอนที่หนูชอบมากๆ อย่างที่บอกเป็นตอนที่มีต้นไม้ ส่วนฝั่งเซนก็ชอบเหมือนกันเป็นต้นไม้ใบหญ้าอะไรอย่างงี้ ก็บอกว่าตอนนี้จะเป็นตอนที่ทำให้ทั้งสองคนรู้แล้วว่า ความรักของผีกับคนจะเป็นไปได้ไหมค่ะ ตอนนี้หนูชอบมากๆเลยเพราะเกี่ยวกับแบบพี่เล้งพี่จูเนียร์ด้วยอะไรเงี้ยเป็นตอนที่เขาแบบเขาไม่ใช่แค่รุ่นพี่ในโรงเรียนนะคะทุกคนทุกคนต้องไปดูว่าอันเนี้ยคืออยากให้ดูจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ดูว่าแบบรุ่นพี่เล้งรุ่นพี่จูเนียร์เนี่ยเขาจะเป็นใครมาจากไหน มีปมของรุ่นพี่เล้งพี่จูเนียร์ด้วยเนี่ยคือตอนนี้หนูชอบมากค่ะ
เรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกหรือไม่ หรือใครคือคนร้ายที่ฆ่าพ่อของออฟนะคะ ห้ามพลาดคืนนี้ในซีรีส์ Let's Fight Ghost คู่ไฟท์ไฝว้ผีค่ะ เวลา 22:15 น.นะคะ ทาง True Asian Series HD ช่อง 120 และ 239 และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง True ID Plus ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ